สวัสดีครับผมบอลนกเขาใหญ่นนทรี Channel นะครับผม วันนี้มาต้อนนกทีมงานนะครับผมครับพี่เสียงกับตานุ่นครับผม นกป่าครับผม ก็อยู่สายไฟครับ ตัวนี้เห่าครับผม ตานุ่นกำลังไปเบิ่งนกครับ วันนี้เอาแก่นเพชรมาครับผม เรียบร้อยแล้วครับแก่นเพชร ติดตัวหนึ่งแล้วครับผม ติดเสียงหน่อยครับผม ติดเสียงหน่อยครับแก่นเพชร ออกมาแป๊บเดียวครับผม ได้เลี้ยงไหมครับ บินก็หาแก่นเพชรแป๊บเดียว ได้เลี้ยงครับขอแป๊บเดียว เดี๋ยวเสียวลงไปเบิ่งตัวนะครับผม ไม้แรกครับผมของแก่นเพชรมื้อนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับ แก่นเพชรมาครับผม ไม้แรกเรียบร้อยไปแล้วครับได้เสียงหน่อยครับผม ลมแห้งครับมื้อนี้ เดี๋ยวใส่ต้นมะขามครับผมลมแห้งโพด เดี๋ยวผมมาติดตามนะครับว่าเป็นได มื้อนี้ว่าสิเป็นไดมาไดก็ยังบ่รู้นะครับผม ต้องติดตามยาวๆครับผม เดี๋ยวสิพานใหม่ย้ายใหม่อีกแล้วครับ ถนนก็กำลังไปขึ้นนี่ครับผม ครับติดตามมันยาวๆครับ ไม้ที่สองแล้วครับผม แก่นเพชร จัดไปอีกแล้วครับผม ถืออีกแล้วครับ มือนี้บ่ได้ใส่ สายไฟครับผมมีแต่ต้นไม้เลย แต่ต้นไม้หน้าบ้านเขาเจ้าครับผม ไม่รู้ว่าเสียงใดมาถึงเลยครับแต่ว่ามีตัวเสียงใหญ่เสียงตรงตัวหนึ่งอยู่นี่ เสียงบักใหญ่ครับตัวหนึ่งนี่ครับ ที่มันต้นไม้ใหญ่นี่ครับ แต่บ่รู้ว่าเสียงใดนะครับนั่งอยู่ไกลโพด มาแล้วครับตัวหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับผม แก่นเพชร จัดอีกแล้วครับ ใส่หน้าบ้านครับผม ครับผม เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งนะครับ ว่าเป็นไง แต้มสองครับผม ของแก่นเพชร เช้านี้ครับผม บ่ฮู้ว่าเสียงใดนะครับ อาจจะเป็นเสียงกลางหรือเสียงน้อยก็บ่รู้ครับผม นั่งอยู่ไกลครับ ครับผม ก็ติดตามกันเรื่อยๆ ครับผม ย้ายไม้แล้วครับ สองแต้มครับผม เช้านี้ แก่นเพชร ผม นกกรงรวมครับผม ตัวนี้ประมาณ 30 กว่าตัวครับผม ก็เลยแก่นเพชรกับขุนทิ้งครับผม แต่มาอีกประมาณเกือบ 40 ตัวแล้วครับ เราได้มาอีกสอง นี่ใส่กรงนะครับ เอามาใส่กรง สรุปแล้วมื้อนี้เช้านี้ได้สองตัวนะครับผม ฝากกดติดตามช่องบอลนกเขาใหญ่นรสีห์แชนแนลด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ